สวัสดีครับ ผมต๊อบนะครับ ณัฐ ฮวดสุนทรครับ เป็น roaster แล้วก็เป็น founder ของ Tobo Coffee and Roaster ครับผม Tobo Coffee Roaster เนี่ย จริงๆ ผมชื่อต๊อบเนอะแล้วก็ภรรยาก็ชื่อโบครับ เราก็เลยใช้ชื่อว่า Tobo T O B Common ตัว B อะครับ แล้วก็ O แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บาบาเรื่องของแบบญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เราก็เลยชอบที่จะตั้งชื่อให้มันออกเสียงประมาณนี้อะไรเงี้ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องของ Product ครับ เป็นเรื่องของคุณภาพ Product Quality เราทำงานกับกาแฟเยอะมาก ๆ ครับ ทุกๆ process ทุก ๆ ขั้นตอนที่เราทำงานกับเมล็ดกาแฟเราเต็มที่เราร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมั่นใจว่าทุก ๆ เมล็ดกาแฟที่เราได้ขายอะครับ มันมีคุณภาพเพียงพอที่จะผ่านเราออกไป แล้วก็ไปถึงลูกค้าของเรา เราเชื่อว่ามันมันไม่ได้ไม่ได้มีการคั่วไหนที่ดีที่สุด แต่สุดท้ายแล้ว โอเค มันต้องมีมาตรฐานอยู่แหละ แล้วเราต้องเลยมาตรฐานจุดนั้นไปให้ได้ครับ แล้วก็ทำทุก batch ออกมาให้แบบมี taste มี character ของตัวเอง มีสิ่งที่ลูกค้ามองหาในโรงคั่วของเรา นั่นคือสิ่งที่หน้าหน้าที่ของเราที่จะทำนะครับ เคยแข่งขัน Brewer Cup ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม แล้วก็แข่ง Roasting ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ ครับผม ปี สองพันยี่สิบ ครับ ได้เป็นแชมเปี้ยนครับของ Roasting ครับผม เราเริ่มต้นด้วยการชอบ brewing อะครับ แล้วก็เราก็ brew กาแฟที่บ้าน แล้วก็เราก็เริ่มที่จะคั่วกาแฟ มีแค่ผมและภรรยาสองคน เราก็ชิมกัน โดยที่เราแบบตัดสินมันด้วยสิ่งที่เราสองคนคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นการแข่งขัน แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากได้คอมเมนต์ที่มีประโยชน์จากกรรมการที่มีคุณภาพ เราก็เลยคิดว่าเราควรจะลงแข่งขันด้วยครับ เราก็รู้สึก enjoy ด้วยครับ ก็ happy แล้วก็สนุกกับการแข่งทุกๆ ครั้งที่เราได้ได้ได้ร่วมแข่ง สุดท้ายแล้วก็คือ feedback จากกรรมการในทุกครั้งก็คือสามารถทำให้เรากลับมาแบบพัฒนาตัวเองได้ต่อครับผม อะไรที่เราหลงเสน่ห์เกี่ยวกับกาแฟหรอ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของแบบ กลิ่น กลิ่นในที่นี้หมายถึงแบบโอเคเรา ในยุคก่อนหน้านี้หกปีอย่างเงี้ยเราก็ดื่มกาแฟที่ใส่นมข้นใส่อะไรเงี้ยทั่วไปนะครับ แล้ววันหนึ่งเราก็มีโอกาสได้ดื่มกาแฟที่แบบเป็น specialty grade ก็เป็นแบบเอธิโอเปียแหละ แน่นอนเอธิโอเปียหลายๆคนก็เปลี่ยนโลกหลายๆคนเหมือนกันทำให้เราเรารู้ว่ากาแฟเนี่ยมันมี มี flavor มี อโรมาที่แบบ เราไม่เคยรู้สึกว่ามันมี หลังจากนั้นอ่ะเราก็เลยแบบ deep ไปเรื่อยๆ ก็คือรู้สึกว่าอยากเราอยากเราอยากรู้จักมันมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ผมเล่นดนตรี แล้วผมก็ได้ไปซ้อมดนตรีกับรุ่นพี่ที่แบบอายุค่อนข้างเยอะแล้วแหละก็สี่สิบห้าสิบ เขาก็มีไซฟอน ไว้บน shelf ที่ครัวเขาครับ ซึ่ง โอเค ผมก็ไม่เคยเห็นในเครื่องชงแบบนี้ เขาก็เอาลงมาแล้วก็มาชงให้ผมดื่ม นั่นแหละ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ได้ดื่มกาแฟที่เป็น specialty grade แล้วก็ชงด้วยไซฟอนด้วย มันคือการทำงานทุกวันนะ ผมว่าเราต้องเอาวิธีการแข่งลงมาอยู่ใน การทำงานของเราทุกๆวันนะครับ อันนั้นคือการเตรียมตัว มันมันอาจจะไม่ได้ มีการเตรียมพร้อมก่อน มากนัก เพราะว่ามันคือ เราใส่รายละเอียดลงไปในทุกวันเนาะ ส่วน ถ้าก่อนแข่งอ่ะ ผมว่าหลังๆผมรู้สึกว่าสภาพร่างกายเป็นอะไรที่สำคัญมาก ที่ทำให้เรา performance ออกมาได้ได้อย่างดีครับ ในทุกๆปีที่แข่งครับ มันจะมีปัญหาที่แตกต่างกัน ในปีแรกๆเราอาจจะปัญหาของเราอาจจะคือความเข้าใจในเมล็ดกาแฟเนาะ ความเข้าใจในการคั่วกาแฟ เราก็ มันมันเกิดปัญหาในทุกปีครับ ปีที่สองผมอาจจะเข้าใจเรื่องของเมล็ดกาแฟมากขึ้น สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายผมก็ยังไม่ได้เข้าใจมัน ได้ดีที่สุดอยู่ดี เพราะฉะนั้นนั่นแหละคือปัญหาในทุกๆปีมันมันเกิดขึ้นแน่นอน กาแฟก็ถูกเปลี่ยนไปตลอดเวลาในแต่ละปี เครื่องคั่วกาแฟก็ถูกเปลี่ยนไปทุกๆครั้งที่ใช้ในการแข่งนะครับ เพราะฉะนั้น นั่นแหละคือคือปัญหาหลักๆที่เราจะ ต้องจบกับตัวเองให้ได้ก่อนที่จะไปไปแข่งอะไรครับ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องเรื่องเดียวกับ ทุกๆครั้งที่ผมคั่วกาแฟครับ คือ การประเมินกาแฟการ คิดถึง flavor profile หลังจากที่เราคั่วกาแฟออกมา เรา match มันได้อย่างดีไหม sensory เรา พร้อมไหมสำหรับในวันนั้นอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นเรื่องพวกนี้มากกว่า ในช่วงเตรียมตัว ต้องบอกว่าเรา ก็กดดันครับ ใช้คำว่ากดดันเลยเพราะว่า เราค่อนข้างคาดหวังกับ performance ของตัวเองสูงครับ ก็ อยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถที่จะทำได้ ในความพร้อมเรื่องทุกๆเรื่องทั้งความเข้าใจในเครื่องคั่ว ความเข้าใจในเมล็ดกาแฟ ความ การจัดการเรื่องเวลาในการคั่วหรืออะไรต่างๆนานาที่ที่เราสามารถทำได้ทุกอย่างเราพยายามทำให้ดีที่สุด ณตอนนั้นสิ่งที่ผมทำคือซ้อมให้มากที่สุด เรา เรารู้ว่าเครื่อง sample คือเครื่องซองโฮแล้วก็เครื่อง production คือ Giesen ใช่ไหมครับ เราก็พยายามใช้เครื่องสองเครื่องนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ เราต้องโอเคขับรถไปซ้อมกับเครื่องที่เราไม่มีครับแบบค่อนข้างบ่อยเลยในทุกๆสัปดาห์ หลายเดือนก่อนที่จะไปแข่งนะครับ นั่นแหละคือคือสิ่งที่เราเตรียมพร้อมเนาะ เรื่องการแข่ง ผมมองว่าเป็นเรื่องที่แต่ละคนมีความสนใจหรือต้องการที่ที่แตกต่างกัน อย่างอย่างของผมผมรู้สึกสนุกที่ได้ลง ผมรู้สึกเราได้คั่วกาแฟมากขึ้น เวลาที่เราได้ลงไปแข่งเราก็จะได้ ลองเล่นลองคั่วเครื่องคั่วที่เราไม่เคยรู้จัก เราได้ลองเมล็ดที่เราไม่เคยรู้จัก เราได้คอมเมนต์ของกรรมการที่มีคุณภาพ ซึ่งไม่ใช่คนที่เรารู้จัก เพราะฉะนั้นตัวแปรทุกอย่างที่เปลี่ยนไปสำหรับผมผมรู้สึกสนุกในตอนที่แข่ง โอเค ผลเป็นอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายเราชนะเราแพ้เรา อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันเกิดขึ้นได้เสมอครับ บางคนถ้าไม่ได้รู้สึกอินกับการแข่ง ผมว่าเราโอเคกับการที่จะทำงานอยู่ที่บ้านคั่วกาแฟอยู่ที่บ้านทำอยู่ที่โรงคั่วของเรา แต่อย่าลืมว่าเราต้องการคอมเมนต์อะ เราคั่วกาแฟอยู่ที่บ้านแต่ทำไงก็ได้ให้ให้เราไปถึงคน cupping ที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถบอกเราได้ว่าเราทำยังไงให้กาแฟของเรามีคุณภาพมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ อยากให้ เราพัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับ จริงๆ อยากให้เราสามารถทำกาแฟที่มีคุณภาพออกไปให้กับผู้ดื่มสำหรับผมการพัฒนาตัวเองเหมือนเป็นการให้เกียรติ ผู้ดื่ม ให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติทุกๆอย่างที่เป็นกาแฟนะ ถ้าเราทำกาแฟแปลว่าเราก็ชอบกาแฟนะ เพราะฉะนั้น เราก็ควรที่จะทำสิ่งที่มีคุณภาพออกไปให้ทุกคนได้ดื่มเท่าที่เรามีความสามารถจะทำได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ไปสู่เลเวลที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เข้าใจกาแฟมากขึ้นเรื่อยๆ ครับผม เสน่ห์ของการคั่วกาแฟสำหรับผมคือมันไม่มี มันเหมือนมันไม่มีที่สิ้นสุด มันไปเรื่อยๆครับ ยังไงเอ่อยกตัวอย่างเช่น สมมุติทุกๆ ครั้งเวลาเราคั่วกาแฟเราก็จะ คั่วมันออกมาหนึ่ง batch เราจะใช้ข้อมูลความรู้ที่เราเคยมีจากที่เราเคยเรียนหรืออ่านมานะครับ ว่าหรือเคยคั่วมาว่ากาแฟตัวนี้ต้องคั่วอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราคั่วออกมาเรามาชิม มันจะมีการปรับในทุกๆครั้งอ่ะ มันไม่มีสิ่งที่ดีที่สุด มันไม่มีวันจบ เพราะฉะนั้นเรามีความคาดหวังว่าเราจะได้ทำแบบให้มันดีขึ้นได้ตลอดเวลา อันนั้นคือสิ่งที่ผมรู้สึกสนุกกับการคั่วกาแฟ ปัจจุบันที่เปิดไปแล้วนะมี สอง คลาสครับก็จะเป็น Brewing Class Brewing and Extraction Design Class นะครับ แล้วก็อีกคลาสหนึ่งจะเป็น Fundamental Advanced Roasting Class ครับ สำหรับคลาส Brewing ครับ จะเป็นข้อมูลในแง่ความเข้าใจกาแฟเนาะความเข้าใจอุปกรณ์ที่เราใช้ ความเข้าใจในแง่ของการ extraction และไปจบที่การเอาความรู้ทุกอย่างครับมาดีไซน์ เรื่องของ recipe เราจะไม่เราจะสอนให้นักเรียนคิด ปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้อย่างที่ต้องการนะครับไม่ไม่ไม่ใช่การชงตาม recipe อย่างชื่อของ roasting class ของ Tobo ครับ ก็คือเป็น fundamental advanced roasting ก็คือเราเราจะย้อนกลับไปที่เรื่องของ fundamental ทุกอย่างที่คนคั่วกาแฟหรือคนที่อยากจะเข้าใจเกี่ยวกับกาแฟจำเป็นต้องรู้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเรา คือการคั่วกาแฟมันไม่ใช่แค่ต้องจบอุณหภูมิเท่าไหร่ต้องอะไรเท่าไหร่ มันต้องเข้าใจเรื่องของเมล็ดกาแฟก่อน แล้วก็หลังจากนั้น Advanced ก็คือเราเอาความรู้ทุกๆอย่างที่เรามา ที่เราเข้าใจครับมาใส่ด้วยกัน เพื่อที่จะทำให้กาแฟของเราอะออกมาเป็นอย่างที่เรา ดีไซน์ไว้อยากได้อะไรเงี้ยครับนะก็เป็นคลาสที่ ได้ทั้ง Home Roasting เพราะว่าหลาย ๆ ครั้ง Home Roasting ก็เลือกที่จะใช้เครื่องคั่วที่เป็นแบบ โปรอย่างแบบอย่าง roast อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเครื่องที่มีพารามิเตอร์เยอะ ๆ เราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้กว้าง มันก็เราก็สนุกขึ้น แล้วก็ได้ดื่มกาแฟที่มี dimension มากขึ้นนะครับ ถ้าเราสามารถทำได้ แล้วก็ สำหรับ ร้านกาแฟหรือโรงคั่วที่แบบต้องการพัฒนาเรื่องของการคั่วกาแฟครับก็ ก็เหมาะสมเป็นคลาสที่จะทำให้เราสามารถดีไซน์ taste profile สุดท้ายที่เราจะให้กับลูกค้าเราได้ Roast ใน Tobo นะครับทำ เรียกว่าทุกอย่างเลยดีกว่า มาตั้งแต่ sample roasting นะครับ ก็คือใช้เป็นเครื่อง sample ใช้ ใช้ sample green bean ที่เกษตรกรส่งมา แล้วก็เรา feedback เรื่องของในแง่ของการปลูกการ process กลับไปนะครับ ใช้ คัดเลือก green bean ที่ทาง trader ส่งมาให้เรา หลังจากเราสั่งไป ตัว arrival ตัวที่มาถึงนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ในการคั่วเพื่อ cupping ว่า เราได้คุณภาพเหมือนกับตอนที่เราได้ sample ไปหรือเปล่า หลังจากนั้นเราใช้ roast ในการทำ profiling ก็คือออกแบบโปรไฟล์ของกาแฟแต่ละเมล็ดนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเครื่อง production เราใช้ roast ในการคั่ว production ด้วย ในบางเมล็ดของเราเราก็ใช้คั่วเพื่อชงหรือใช้เพื่อเป็น batch size เล็กๆ ให้กับลูกค้าเราด้วย ให้เกียรติทุกคนให้เกียรติผู้ดื่ม จริงๆการให้เกียรติผู้ดื่มเป็นสิ่งที่เราทำให้เราพัฒนาตัวเองครับ เพราะว่าเมื่อเราให้เกียรติผู้ดื่มเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้นไปในอีกระดับต่อไปเรื่อยๆครับ ทุกๆคนที่ได้รับกาแฟจากเราไปจะต้องรู้สึกถึงคุณภาพที่เราที่เราตั้งใจทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับผม